วัสดีค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวแอนขอเข้ากลุ่ม
แอนเข้าก่อนแม่
แอนเข้ากลุ่มก่อน ขอเช็คไลฟ์สดแป๊บนึง โอเค พ่อไก่มาแล้วค่ะ ไก่พารวยมาแล้ว แม่ฝันก็มาแล้วเนาะ
โอ้โห สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีก่อนไก่น้อยกันนะมื้อนี้
เอาฤกษ์เอาชัยเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ
สวัสดีก่อนไก่น้อยก่อนเด้อมื้อนี้เด้อ
ค่ะ
ค่ะ มื้อนี้ไปทำบุญมาเนาะค่ะ FC ยังใส่ชุดเก่าอยู่เด้ มื้อเช้านี้ไปทำบุญนำคุณแม่หนูน้อยเนาะค่ะ เอาเงินไปมอบให้เพิ่น ซึ่งเพิ่นว่าเพิ่นบ่มีค่ารถไปหาหมอเนาะค่ะ ก็เลยให้เพิ่นทำบุญร่วมเพิ่นเนาะค่ะ มื้อเช้านี้ เพราะว่าก็ให้บุญบารมีที่ทำมื้อเช้านี้เนาะค่ะ ก็ให้ไปสู่ FC ทุกคนเนาะค่ะ ให้ไปสู่ FC ทุกคนคือกัน เพราะว่าทางช่องทำบุญ ไอ้ก็ได้อธิษฐานถึง FC ทุกผู้ทุกคนที่เป็น FC ของช่องฝันและก็ช่องไก่นำคือกันเนาะค่ะ ให้ได้เกิดบุญได้เกิดบารมีนำกัน เงินบาทหนึ่ง 5 บาท 10 บาท ก็เป็นบุญนำกันเนาะค่ะ ให้เกิดบุญเกิดกุศลนำกัน สร้างบุญกับคนป่วยหรือว่าคนที่เพิ่นตกทุกข์ได้ยากกว่าเฮา ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลนำกัน ทั้งแม่นบาทหนึ่งสลึงหนึ่งก็เป็นบุญเนาะค่ะ ก็ถือว่าเฮาได้ทำบุญใหญ่คือกันเนาะค่ะ มื้อเช้านี้ก็ได้ไปมอบให้เพิ่นอยู่เนาะค่ะ สำหรับคุณแม่หนูน้อย ที่เพิ่นป่วยเป็นมะเร็งเนาะค่ะ
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าดีเด้อค่ะ ซึ่งมื้อเช้านี้ทำบุญไปแล้ว ตอนแลงเฮาก็รับทรัพย์ <laughs> ก็รู้สึกว่าดี ดีหลายๆ เลยเนาะค่ะ เพราะว่าทางช่องจะปฏิบัติแบบนี้มาประจำ เพราะว่ายามมื้อเช้านี่ก็จะไปวัดเนาะค่ะ ไปวัดมาแล้วเฮาก็ค่อยมาทำอย่างอื่นเนาะค่ะ อันดับแรกเลยเฮาต้องไปวัด ไปวัดไปจังหันพระสงฆ์นี่ล่ะค่ะ
ก็คือทำบุญล่ะค่ะ
อยู่วัดใดก็ได้เนาะค่ะ
ค่ะ
เฮาทำเลย
ก็คือการทำบุญเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
เพราะว่าแม่ฝันตอนเช้าเพิ่นสิมักไปวัดนะคะ ถ้าบ่ไปวัดใดวัดหนึ่งเพิ่นก็ต้องหาหม่องไปวัด ไปวัดไปทำบุญเนาะพี่เนาะ ทำบุญใส่บาตร ทำบุญจังหันเนาะค่ะ ไปจังหัน
เพราะว่า
หลังจากนั้นเนาะ
แม่ทำมื้อใดก็ซ่าง จะอธิษฐานฮอด FC ซุคนเลยเด้อค่ะ ฮอดให้บุญบารมีที่ช่องฝันทำ ที่แอดฝันทำซุมื้อ ที่ทำบุญ ทำบุญกับวัดใดก็ซ่าง ทำบุญกับพระอาจารย์องค์ใดก็ซ่าง แอดฝันจะอธิษฐานฮอด FC ถึง FC ทุกคนเลยที่มาร่วมบุญกุศลกับทางช่องเนาะค่ะ ให้เกิดบุญเกิดบารมีไปนำกัน แอดฝันจะอธิษฐานแบบนี้ตลอดเนาะค่ะ ก็เลยได้เกิดบุญไปนำกันอีหลี